วันนี้ถือเป็นวันแรกของวันทำงานที่มีการเปิดใช้รถไฟฟ้าสายฉลองรัชธรรมหรือว่าสายสีม่วงช่วงระหว่างสถานีเตาปูนคลองบางไผ่นะคะทำให้มีผู้โดยสารไปใช้บริการเป็นจำนวนมากค่ะขณะเดียวกันปัญหาด้านการเชื่อมต่อระหว่างสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงและสายสีน้ำเงินยังมีประชาชนบางส่วนที่สับสนในข้อมูลค่ะ แม้ว่ารถไฟฟ้าสายฉลองรัชธรรมจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาแต่ในวันนี้ถือว่าประชาชนเข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะเนื่องจากเป็นวันเปิดทำการแรกของสัปดาห์ทำให้บรรยากาศการใช้บริการของสถานีรถไฟฟ้าเตาปูนในชั่วโมงเร่งด่วนเช้านี้มีผู้โดยสารมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก ปัญหาที่พบส่วนใหญ่ยังมีผู้โดยสารบางส่วนสับสนกับจุดเชื่อมต่อกับรถโดยสารประจำทางเพื่อโดยสารต่อไปยังสถานีบางซื่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินซึ่งการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ได้เตรียมเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะจุดทางขึ้นลงบริเวณสถานี ขณะที่ผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าต่างก็ระบุว่าการเปิดใช้น่าจะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ
มากขึ้นนะครับในการใช้บริการรถไฟฟ้านะครับสายสีม่วง ซึ่งปกตินี่ต้องนั่งรถเมล์นะครับจาก เคหะบัวทองนะครับ ไปหมอชิดนี่ก็ต้องตื่นแต่เช้านะครับ ประมาณเที่ยว 5:15 ซึ่งกว่าจะถึงก็ประมาณ6 โมงกว่านะครับตอนนี้ก็มีสายสีม่วงก็คือประหยัดเวลาขึ้น แล้วก็ได้พักผ่อนมากขึ้นนะครับ ซึ่งผมในการเดินทางของผมแต่ละวันเนี่ยประมาณไปกลับก็ประมาณเกือบ5 ชั่วโมงนะครับเพราะผมทำงานแถว บางจากครับพระโขนงนะครับ ก็ตอนนี้ก็สะดวกมาก
ผู้โดยสารที่ใช้รถไฟฟ้าสายสีม่วงที่สถานีเตาปูนหากต้องการเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สถานีบางซื่อทางรฟม.และขสมก.ได้เตรียมรถโดยสารปรับอากาศ 15 คันอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่ะโดยรถโดยสารเที่ยวแรกจะออกตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเที่ยวสุดท้ายในเวลา 23:30 น.รองกรรมการผู้จัดการใหญ่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.ระบุว่าการจัดการขนส่งรถโดยสารปรับอากาศโดยภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
การจัดการเดินรถของเราเนี่ยเราเตรียมไว้ 15 คัน นะครับ เราจะมีการออกเนี่ยในช่วงเร่งด่วนเนี่ยที่จริงตั้งไว้ประมาณ 3-4 นาทีต่อคัน นะครับ แต่ ถ้าเผื่อผู้โดยสารมาเต็ม เราออกเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ผู้โดยสารรอ เพราะว่าผู้โดยสารที่จะมาเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการที่จะไปต่อรถทางบางซื่อทันทีเลยเนี่ยฉะนั้นการจัดการเดินรถเนี่ยก็เรียบร้อย อย่างเมื่อวานนี้เราได้วิ่งได้ 15 คันเนี่ย คันละ 9 รอบเนี่ยก็เกือบ 120 เที่ยวนะครับ ก็เพียงพอ
<laughs> นอกจากนี้ที่สถานีรถไฟบางซ่อนผู้โดยสารที่ต้องการไปสถานีรถไฟบางซื่อยังมีรถไฟดีเซลแบบสปรินเตอร์อำนวยความสะดวกด้วยค่ะในรอบเช้าตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึง 9:30 น.และรอบเย็นเวลา 16:30 น.ถึง 20:30 น.หรือชั่วโมงเร่งด่วนสำหรับอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีม่วงจะเริ่มต้นที่ราคา 14-42 บาทและหากผู้โดยสารที่ใช้บัตรโดยสารไปต่อรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินที่สถานีบางซื่อในเวลาไม่เกิน 60 นาทีจะได้รับการยกเว้นค่าแรกเข้า 14 บาทค่ะ